วันนี้พามาดูปัญหาน้ำเข้ารถนะครับ หลังจากติดตั้งเครื่องเสียงมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับช่างเครื่องเสียงนะครับ ว่าทำไมหลังติดตั้งแล้วมันถึงน้ำเข้าได้นะครับอ่ะช่างครับสวัสดีครับ
ครับผม
อ่าคันนี้ทำไมหลังติดตั้งเครื่องเสียงแล้วน้ำมันถึงเข้ารถครับ
ก็คือเขาทำเขาใช้อุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานครับ
อ่ะ
เนี่ยสังเกตดูนะครับเห็นไหมเนี่ย แล้วรถ Honda Jazz พวกเนี้ยน้ำมันมันสามารถลงได้ พอน้ำมันลงได้เนี่ยมันก็เข้ามาในรถเนี่ยเนี่ยเอามือดึงก็หลุดแล้วเนี่ย
อ่าครับผมอืม
เนี่ยคือเพราะเดี๋ยวนี้เขาจะมีตัวนี้แล้วครับ
อ่าตัวแบบไหนครับ
มี spacer ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็น spacer พลาสติก
<coughs> spacer เฉพาะเลยครับใช่
อืมอันนี้เฉพาะของเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตัวเนี้ย
อันนี้ข้อดีมันยังไงครับ
ข้อดีหนึ่งมันโดนน้ำก็ไม่เป็นไร
อ่ะอ๋อตัวน้ำ
แล้วสามารถป้องกันน้ำเข้าในรถได้ด้วย
อ๋อตัวนี้นะครับผมตรงรุ่นเลยใช่ไหมครับ
อ่าอยู่ที่วิธีการตรงรุ่นเลยครับ
อ่าเดี๋ยวให้
เนี่ยเดี๋ยวจะถอดให้ดูครับ
เพื่อนๆดูหน่อย อ่านี่นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ เพื่อนๆเข้าขาล็อกเดิมแบบนี้เลย ข้างบนก็มีน็อตตัวหนึ่งอ่าเหมือนของเดิมเขาเลยนะครับ
เหมือน standard ของรถเลย
เหมือน standard เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ ช่างคงเปิดให้ดู
เอาเลยครับเลยครับ นี่ครับ
ตัวนี้ก็เจอปัญหากันบ่อยนะครับ ใช้อะแดปเตอร์ไม้นะครับ ในรถ Honda
เนี่ยครับเห็นไหม
นะเห็นไหมนี่คือปัญหาของเขาเลยนะครับ
ไอ้นี่คือผลเสียครับตามมาครับเนี่ย
อืม
เนี่ยน้ำเนื้อจะเข้าหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
หนาวน้ำมันจะวิ่งลงมาตกใส่ดอกลำโพงแล้วก็ออกรู่นี้
ใช ใช่เนี่ย
อืม
ลูกค้าก็ปวดหัวแล้วครับ น้ำเข้ารถ
อืม
อืม
หนักเลยคันนี้
ใช่นี่ครับ
ใช้ได้นะครับอะแดปเตอร์ไม้แบบเนี้ยแต่ใช้ได้กับรถบางรุ่นนะครับ
ใช่ มันมีระยะเวลาของมันครับ
อืม พูดง่ายก็คือรถ Honda เนี่ยอ่าแนะนำเป็นอะแดปเตอร์พลาสติกดีกว่าใช่ไหม
ใช่
อ่าเพราะว่า
เพราะเดี๋ยวนี้อุปกรณ์มันมีขายแล้วครับ
อ่าอุปกรณ์มีขายครับผมตรงรุ่นหมดนะครับผม
มาตรฐานเนี่ยอืม ใช่
ไม่ต้องมานั่งตัดไม้ด้วยนะครับผมระยะเวลาใช้งานก็จะยาวนานกว่าใช่ไหมครับ
ยาวกว่าแน่นอนครับ
อ่า
เนี่ย แล้วเนี่ย
ปัญหาเลย
น้ำก็จะลงดอกลำโพงอีก
อ่า
เนี่ย
ปัญหาเยอะมากนะครับ
เห็นไหม
กับอะแดปเตอร์ไม้แบบนี้นะครับ
อืม ไม่ควรครับไม่ควร
อ่า ไม่ควรทำนะครับผม
เรามีวิธี อ่า วิธีหลีกเลี่ยง อย่าไปใช้อย่างนี้ครับ
อ่า ครับผม
แล้วไม้นี่ก็เป็นไม้ไม่ใช่ไม้กันความชื้นด้วย
อ่า เป็นไม้ธรรมดาอีกหนักเลยคราวนี้
ใช่ไอ้ไม้ เอ็ม พี เอฟ ตัวเก่า โดนน้ำยุ่ยหมดครับ
อ่า
เป็นลาหมดครับ
อ่านะครับผม ก็ใครที่ทำเครื่องเสียงนะครับ รับติดตั้งดอกลำโพงนะครับ ก็ดูนะครับผมเดี๋ยวนี้อุปกรณ์มีขายนะครับ เราไม่ต้องไปใช้มงใช้ไม้มาตัดนะครับ เสียเวลา
อืม
ซื้ออย่างเงี้ยนะครับ ติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ชิ้นหนึ่งไม่กี่บาทนะครับ ซื้อไปเลยนะครับ ลงทุนซื้อให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เพราะตัวนี้มันจะทนน้ำมาพูดง่ายๆว่ามันน้ำทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมตัวเนี้ยติดตั้งไปยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ ลูกค้าใช้จนรถ
เป็นมาตรฐานกันด้วย
อ่าลูกค้าใช้จนรถผุมันก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับผม อ่าโอเคครับเดี๋ยวหลังติดตั้งเรามาดูครับว่าหลังติดตั้งแล้วมันจะต่างจากเดิมยังไง